เฮ้ย คุณภาพเสียงประสบการณ์ มันดีสุดๆอะสามร้อยหกสิบ องศา Audio ของ Samsung เนี่ยทำได้ดีกว่า Apple เขามีชิปนะครับที่จะฝังพวก เอ ไอ น่าจะดีที่สุดในตลาดตอนนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้เห็นกันไปนะครับ ก็คือตัว Galaxy Buds สาม Pro นะครับ แต่ว่าจริงๆ รอบนี้ Samsung เปิดตัวอุปกรณ์มาเยอะแยะเลยนะครับ ทั้ง โฟร์ หก Flip หก นะครับ Watch เจ็ด Watch เจ็ด Ultra ก็เป็นตัวใหม่นะครับ รวมถึงมีตัวแหวนด้วยนะ Galaxy Ring นะครับ ไม่แน่ใจเรียกชื่อถูกหรือเปล่า แอบสนใจมากนะครับ แม้ว่าความสามารถจะเหมือนตัว Galaxy Watch หลายๆอย่าง แต่ผมคิดว่าประสบการณ์น่าจะแตกต่างกันเยอะครับ ก็เลยแอบสนใจนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้มีรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้มาดู Galaxy Buds สาม Pro กันก่อนครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยตัว Galaxy Buds สาม Pro เนี่ยเขามี Galaxy Buds สาม ด้วย แต่ว่าตัว Buds สาม เนี่ยมันเป็นแบบไม่ in-ear นะครับ ประสบการณ์อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ แต่ว่าวันนี้พงรีวิวตัว Buds สาม Pro ให้ดู เพราะว่าฟีเจอร์เต็มกว่าแน่นกว่าครับ ก็จะได้ดูกันแบบแน่นๆนะครับแล้วทีนี้เราเริ่มกันจากเรื่องดีไซน์ดีกว่าเนาะ ดีไซน์เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าฝาด้านบนใสนะครับ แล้วก็ตัว body ด้านล่างเนี่ยเป็นสีเงินนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ body สีเงินนะเขายังมี body สีขาวให้เลือกอีกหนึ่งสีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์มากครับสำหรับตัว Buds สาม Pro นะ ก็คือนอกจากเป็น in-ear เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อกี้มีไฟติดขึ้นมาแวบๆนะครับสำหรับ Buds สาม นะครับตัวที่ไม่ Pro นะจะไม่ได้เป็น in-ear ก็จะไม่ได้มีตัวจุกยางหรือ ear tips แล้วก็จะไม่ได้มีไฟตรงบริเวณก้านหูฟังด้วยครับ อันนี้ผมทำให้ดูอีกรอบนะ อ่า นี่เวลาปิดเวลาเปิดนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นไฟนะ ไฟตรงนี้เซตได้นะครับว่าอยากจะปิดอยากจะเปิดนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ ส่วนตัวพงเองพงปิดเอาไว้นะครับ ทั้งหมดสามารถจัดการได้ในตัวแอปพลิเคชัน เดี๋ยวค่อยไปไล่กันแอปพลิเคชันมีอะไรบ้างครับ แต่ว่าตอนนี้ดูกันให้จบกับตัวเคสก่อนครับ ตัวเคสเนี่ยก็หน้าตาดูเรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายตามสไตล์ของ Samsung นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นด้านล่างเนาะ ชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี ได้นะครับ มีปุ่ม pairing อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือด้านนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเรียบๆนะครับ ด้านนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปวางบนแท่นชาร์จไร้สายแบบนี้นะครับ ปึ้ง มันก็จะเกิดการชาร์จไร้สายขึ้นครับ ก็หมายความว่าหูฟังตัวนี้รองรับการชาร์จไร้สายด้วยกับราคาเปิดตัวที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดว่าไม่รองรับการชาร์จเนี่ยก็น่าจะโดนพงบ่นไปแล้วเนาะ ทีนี้ให้มาครบครันครับ เรามาดูเรื่องสเปคกันบ้างดีกว่าครับ แบตเตอรี่เนาะ ถ้าเกิดว่าเราเอามาคุยโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ก็จะคุยโทรศัพท์ได้ สี่ ชั่วโมงเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับใช้ฟังเพลงเนี่ย ใช้ฟังเพลงได้ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง อันนี้ไม่ได้รวมตัว Charging Case นะครับ ถ้าเกิดว่ารวมตัว Charging Case อันนี้นะครับ ก็จะใช้ได้อีกค่อนข้างเยอะเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการคุยโทรศัพท์เนี่ย ก็จะใช้รวมกันแล้วได้ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดว่าการที่จะเอามาฟังเพลงดูหนังอะไรเงี้ยครับ ก็จะใช้กับ Charging Case รวมแล้วได้ทั้งหมด สามสิบ ชั่วโมงครับ ที่บางทีตัวเลขเนี่ยมันอาจจะมีแบบว่ามีช่วงแก็บแกว่งๆเงี้ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Active Noise Cancellation มันก็จะกินพลังงานเพิ่มครับ เพราะว่าคราวนี้เขามีชิปนะครับที่จะฝังพวก เอ ไอ เข้ามาช่วยจัดการในบางเรื่องให้มันเก่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้น ในหูฟังตัวนี้มี แรม กับมี storage ภายในด้วยครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับ ในหูฟังเดี๋ยวนี้มี แรม แล้วก็ storage เรียบร้อยครับ ถ้าเกิดพูดกันแบบลึกนิดนึงก็คือว่าตัว แรม เนี่ยให้มาที่ แปด เมกะไบต์นะครับ storage อยู่ที่ สามสิบสอง เมกะไบต์ มันอาจจะไม่ต้องเยอะอะไรครับ เพราะว่า เอ ไอ ที่เขาฝังลงมานะครับ มันเป็นชิปประมวลผลที่เป็น เอ ไอ ขนาดเล็กครับไม่ได้ต้องการพลังประมวลผลสูง ไม่ได้ต้องการคำสั่งที่มันซับซ้อนวุ่นวายครับ จำกัดคำสั่งไว้เพียงไม่กี่คำสั่ง ก็เลยไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ประสบการณ์ที่ได้เนี่ยก็คือประสบการณ์มันดีขึ้นไปจากหูฟังทั่วๆไป เท่าที่ผมเคยลองใช้มา แล้วก็น่าจะดีที่สุดในตลาดตอนนี้ด้วยครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของหูฟังตัวนี้ก็คืออยู่ที่เรื่องเสียงนะครับ เพราะว่ามี เอ ไอ เข้ามาช่วยจัดการเรื่องเสียงให้มันเก่งขึ้นครับ แน่นอนว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเรียกว่าชิป ดี เอส พี นะครับ Digital Sound Processing แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมี เอ ไอ เข้ามาจัดการในตรงนี้ให้มันเก่งขึ้นไปอีกครับ โดยที่ถ้าเป็นระบบเสียงที่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ บิตเนี่ยเขาก็จะมีการ up sampling นะครับ แล้วก็ประมวลผลให้มันกลายเป็น ยี่สิบสี่ บิต ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ดี เอส พี บางเจ้าที่ไม่ค่อยเก่งเนี่ยเสียงอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าหูฟังตัวนี้หลังจากที่พงลองใช้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังซอสที่มันสะดวกที่สุดแต่คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างสตรีมมิ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าแม้ว่าสตรีมมิ่งเดี๋ยวนี้มันจะ up ขึ้นมาในระดับที่ดีมากๆแล้วนะครับ แต่พอมีตัว เอ ไอ เข้ามามันก็เสียงดีขึ้นมากๆครับ โดยเฉพาะตัว สามร้อยหกสิบ องศาของ Samsung เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดให้พงพูดแบบว่าอย่าว่ากันนะก็คือถ้าเกิดว่าเทียบกับ Spatial Audio ของ Apple ถ้าใช้ในการฟังเพลงนะครับ พงชอบ สามร้อยหกสิบ องศาของ Samsung มากกว่า แต่ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องชอบเหมือนพงนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบ Spatial Audio มากกว่า อันนี้ก็ไม่ได้ติดขัด แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าความส่วนตัวของพง อันนี้รสนิยมส่วนตัวเลยครับ อันนี้พงชอบ สามร้อยหกสิบ องศาของตัว Samsung มากกว่านะครับ ทีนี้ไปดูในตัวแอปดีกว่า ตัวแอปเนี่ยมีอะไรให้เราเล่นเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับ พงก็ต้องใส่หูฟังก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวรีวิวแบบฟีเจอร์ต่างๆไม่ได้นะครับ โอเค มันก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายครับเนาะ สำหรับการใส่หูฟังก็ใส่ปกตินะครับ อาจจะมีการบิดๆเพื่อให้มันแบบว่าซีลสูญญากาศนะครับ ไม่ให้มีเสียงภายนอกรั่วเข้าไปได้มากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะรู้สึกได้ว่าเออมันคล้ายๆสูญญากาศ ตรงเนี้ยมันจะเป็นการปรับโหมดแบบไวๆครับ ก็สามารถอันเนี้ยเป็นแบบ noise cancelling เนาะ อันนี้เป็น ambient sound เวลาเปิดมาเนี่ยไมค์มันก็จะบูสต์เสียงข้างนอกเข้ามาครับ ทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงข้างนอกชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้ noise cancelling off นะครับ ก็จะไม่ได้เปิดทั้ง noise cancelling ไม่ได้เปิดทั้ง ambient mode นะครับ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานเวลาที่เราใช้งานได้ครับ ส่วนตรงนี้ อันนี้เป็น adaptive ครับ เขาก็จะปรับนะครับ ระดับ noise cancellation ต่างๆ ให้เราอัตโนมัตินะ แต่ว่าตรงนี้เล่นได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวแอปด้วยดีกว่า โดยที่ในตัวแอปเนี่ยเราเปิดได้สองทางนะครับ ทางแรกก็คือจิ้มตัว widget อันนี้ขึ้นมาเลย ก็จะเปิดตัวแอปขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเปิดอีกทางหนึ่งนะ เข้ามาที่ setting นะครับ แล้วก็ เข้ามาที่ตัว Bluetooth เนาะอ่า connection เสร็จเข้ามาที่ Bluetooth นะครับ เราจะเห็นตัวหูฟังเรานะครับ ด้านหลังเนาะมีเฟือง เรากดรูปเฟืองครับอ่าแล้วก็เลื่อนๆลงมาเนาะมันจะมีนี่ครับ Open Galaxy Wearable Apps นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ Android รุ่นอื่นๆนะ ก็ต้องมาโหลดตัวแอปตัวนี้จาก Play Store นะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้ ส่วน iOS แอปตัวนี้ไม่มีนะครับ หมดสิทธิ์นะสำหรับการใช้การปรับจูนค่าต่างๆของตัวหูฟังครับ แต่ว่าฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยหลายๆฟีเจอร์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอ่านี้เราคงจะไม่ไปพูดถึง iOS มาก วันนี้เราโฟกัสอยู่แค่ Android ก่อนนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าพงกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นแอปตัวเดียวกับที่เรากดจาก widget เมื่อกี้เลยอ่ะเราลองกดอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆดูกัน เห็นไหมครับเป็นแอปตัวเดียวกัน ทีนี้ความฉลาดเนี่ยมันคือตรงนี้ครับ ตัว Adaptive เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้ามาตรงนี้ มันจะมีให้เลือก Detect ทั้งหมด สอง แบบครับ Voice Detect Siren Detect นะครับ แล้วก็อันนี้ใช้สำหรับว่า Detect ตอนที่เราคุยโทรศัพท์ด้วยไหมนะครับ ให้มันทำงานของตัว Switch Auto ด้วยหรือเปล่าเนาะ ทีนี้ Siren เนี่ยอันนี้ผมเปิดไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมีเสียง Siren เราจะได้รู้นะครับว่าเราต้องทำอะไรกับชีวิตเราบ้างเนาะ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งครับที่พงอยากพาเพื่อนๆไปดูก็คือตัว Voice Detect นะอ่าถ้าเกิดว่า Voice Detect เนี่ยถ้าเกิดพงเปิดนะครับ อันนี้พงกลับออกไปเนาะอยู่ที่ตรงนี้นะครับอ่าเพื่อนๆจะเห็นเนาะว่าเวลาผมพูดเนี่ยมันจะปรับมาที่ Ambient Sound ทันทีนะครับ อันนี้ผมไม่พูดมันก็ไม่เปลี่ยนเนาะแต่ถ้าผมพูดแป๊บหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนกลับมาครับถามว่าตรงนี้ เอ ไอ ได้ใช้อะไรบ้างหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเราอาจจะไม่รู้เนาะว่า เอ ไอ เนี่ยอยู่เบื้องหลังการทำงานของในส่วนตรงนี้ด้วยเนาะคือถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังรุ่นอื่นๆนะครับที่ผมเคยใช้มามันมีตัว Adaptive เนี่ยต้องบอกว่าบางทีมันจะ detect ไม่ไวหรือ detect ไม่เก่งเท่านี้นะครับอย่างเช่นบางทีมีเสียงไอเนี่ยมันก็จะผลักมาที่ ambient sound ทันทีมันนึกว่าเราเนี่ยต้องการคุยกับคนอื่นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพงลองปรับเป็น Adaptive แล้วพงลองไอกระแอมอะไรเงี้ยนะครับแล้วดูกันว่าตัว Samsung Galaxy Buds 3 Pro เนี่ยมันจะเปลี่ยนด้วยไหม อันนี้ก็คือไอปลอมมากนะครับเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เปลี่ยนมันเพิ่งมาเปลี่ยนตอนที่ผมพูดนะครับหรือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผิวปากอะไรเงี้ยมันก็ไม่ detect นะมันไม่เปลี่ยนให้ครับแต่ถ้าร้องเพลงอันนี้ไม่รอดแน่นอนครับมันเปลี่ยนให้เราแน่นอน อันนี้ดีมากๆเนาะมันสามารถแบบว่า detect ให้เราได้คือพอเราพูดปุ๊บเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่าเราต้องการคุยกับคนข้างนอกมันก็จะเปลี่ยนให้เราเลยครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ ทีนี้ถ้าเกิดเรากลับมาครับถ้าเกิดเราเปิด noise cancelling mode เนี่ยมันก็จะนี่เห็นไหมมันก็จะเด้งกลับมา ambient sound เหมือนเดิมครับเพราะว่าเราใช้ตัว auto detect นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมขอปิดไปก่อนเนาะปิดไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มันเด้งไปเด้งมาจะได้แบบว่าโชว์ให้เพื่อนๆดูได้แบบอ่าเต็มที่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเซตไว้ยังไงแล้วเนี่ยมันก็จะเซฟค่าต่างๆ หรือว่าการตั้งค่าที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับ เข้าไปในตัวหูฟังเลย แม้ว่าเราจะเอาไป pair อีกหนึ่งเครื่องเนี่ยมันก็จะติดตามไปด้วยนะ อย่างเช่นตรงเนี้ยพงเนี่ยปิด Auto Detect สำหรับการพูดไปแล้วนะครับ เวลาเราเอาไปใช้กับเครื่องอื่น มันก็จะไม่ Auto Detect ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเราเอาไปใช้กับเครื่องอื่น มันก็จะ Auto Detect ตามที่เราตั้งเปิดเอาไว้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นการที่เข้าใจง่ายใช้แบบง่าย ๆนะครับ เป็นอะไรที่ผมคิดว่าอ่า เอ ไอ เนี่ยมันก็เข้ามาช่วยให้หูฟังตัวนี้เก่งขึ้นอีกนิดนึง ทีนี้เรามาดูแบบนี้กันดีกว่าครับ เป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากเลยนะ Stop Music อ่ะมันหยุดให้นะครับ หยุดแล้วไวด้วยนะ Play Music อ่าเห็นไหมมันก็ play ให้พงแบบต่อเนื่องทันทีนะครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่พงต้องบอกทุกคนก่อนเนาะว่าฟีเจอร์นี้เราต้องใช้คำว่า Music เท่านั้นครับ อย่างตอนนี้พงดู YouTube อยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นแอป Streaming อื่นๆอยู่ก็ได้ เราไม่สามารถใช้คำว่า stop video stop movie นะครับ ไม่สามารถทำได้นะ ต้องใช้คำว่า music เท่านั้นนะครับ แล้วก็พ่วงคำว่า play หรือ stop เข้าไปข้างหน้า ใช้คำว่า pause ก็ไม่ได้นะครับ ลองดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ pause music เห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้หยุดเพลงหรือว่าหยุดตัววิดีโอให้พงนะ อ่า ถ้าเกิดว่า stop music เห็นไหมครับ มันก็หยุดทำงานทันทีนะ ทีนี้เราอยากจะลองสั่งงานมันเพิ่มเติม ทำอะไรได้บ้าง next song นี่เปลี่ยนคลิปนะครับ แกก็ต้องใช้คำว่า song นะ ไม่สามารถใช้คำว่าคลิปวิดีโอหรือ movie อะไรแบบนี้ได้นะครับ ได้อีกคำสั่งด้วยนะ ก็คือเพิ่มลดเสียงนะครับ volume down volume down เพื่อนๆจะเห็นนะครับ volume หรือ volume มันฟังออกทั้งคู่ครับ นี่เป็นผลจาก เอ ไอ นะครับ มันแบบว่าฟังได้ง่ายขึ้น ฟังได้เก่งขึ้น detect ได้ดีขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยหูฟังก็จะไม่ได้เก่งเรื่องภาษาอยู่แล้วนะ เขาไม่มีการสั่งงานด้วยเสียงอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆเนี่ยมีคำสั่งอีกนะครับ ก็คือเดี๋ยวต้องไปดูในตัวแอปนะ คงจำได้ไม่หมดหรอก คือจริงๆมันจะมีพวกแบบ reject call อะไรอย่างเงี้ย answer call อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันต้องมีคำสั่งอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็จดจำในบางคำสั่งบ้างนะครับ อ่า อันนี้พงปิดตัววิดีโออันนี้ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ตัวแอปกันต่อนะครับ อันนี้ผมเปิดตัวแอปกลับมาเหมือนเดิมเนาะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าอ่าโหมดข้างบนเนี่ยเราเล่นกันไปละ ตรงนี้เรามาดู Sound Quality ดีกว่ากับ Effect สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้จะเปิดไว้จะปิดไว้ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวของพงเนี่ยพงชอบนะครับในการเปิด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นอกจากจะทำให้เวทีเสียงเนี่ยมันกว้างขึ้นแล้วนะครับ ก็อาจจะทำให้ หลายๆคนตื่นเต้นกับเวลาที่เราหมุนหน้าเนี่ยแล้วเวทีเสียงมันก็จะหมุนตามหัวของเราไปด้วยนะครับ ซึ่งเรามาปรับตรงนี้ได้ครับว่า head tracking หรือเปล่านะ อ่า ตรงนี้ลองเล่นดูได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวของพงแล้วเนี่ยพงคิดว่าในการฟังเพลงนะครับ พงชอบ สามร้อยหกสิบ องศาของ Samsung มากกว่า Spatial Audio ของอ่า Apple นะครับ อันนี้ใครชอบของ Apple มากกว่าไม่ว่ากันนะ รสนิยมส่วนตัว แต่นี่ผมคิดว่า สามร้อยหกสิบ องศา Audio ของ Samsung เนี่ยทำได้ดีกว่า Apple สำหรับการฟังเพลง แล้วทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูกันต่อนะครับ ตรง Equalizer เนี่ยต้องบอกว่า Preset เนี่ยมีหลายตัวนะครับ ให้มาหลายตัวเลย แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่พงชอบมากๆเนี่ยก็คืออ่าแน่นอนครับ หูฟังเกือบทุกตัวพงจะฟังเป็น balance อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าของ Samsung เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็แล้วแต่เนี่ย พงชอบทุก preset เลย คือไม่รู้ Samsung ทำยังไงอ่ะ มันเพราะทุก preset จริงๆครับ คือมันสมกับการรอคอยการอัปเดตมาหลายปีมากๆครับ ที่ Samsung ไม่ออกหูฟังตัวใหม่มานะ คือเรื่องดีไซน์เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอเค มันถูกจริตบ้าง มันไม่ถูกจริตบ้างนะครับ แต่สำหรับตัวพงเนี่ย ตอนแรกพงก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว้าวกับดีไซน์เท่าไหร่นะ ยิ่งมีไฟมันก็อาจจะถูกอวกาศไปนะครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พงปิดตัวไฟไป แต่ว่าพอมาลองใช้เนี่ย เฮ้ย คุณภาพเสียงประสบการณ์มันดีสุดๆอะ คือนึกออกไหมว่าบางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเดินอยู่ข้างนอกเนาะ ของเต็มมือเลย มีคนโทรศัพท์เข้ามา โอ้โห จะรับโทรศัพท์ยังไงอะ จะมาบีบที่ก้านหูฟัง ของก็หนัก ยกขึ้นมาก็ยาก จะวางของและหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อ่ะ บางทีก็อาจจะอยู่บริเวณที่วางของไม่ได้อีก ทำยังไงเราก็อาจจะต้องสั่งงานด้วยเสียงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้ทันทีเนาะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ มันเป็นการใช้งานที่เพิ่มประสบการณ์ขึ้นไปอีกจากหูฟังทั่วๆไปนะ ซึ่งราคาเนี่ยคุยเรื่องราคากันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ คุยกันเหมือนเพื่อนๆกันนะครับ เรื่องราคาเปิดตัวที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่ามันแพงกว่ายี่ห้ออื่นไหม ถ้าเทียบ flagship ด้วยกันนะ ราคาเปิดตัวไม่ได้แพงกว่าครับ ถูกกว่านิดๆหน่อยๆด้วย ถามว่าคุณภาพเป็นยังไง โอเค คุณภาพเสียงสู้ได้แน่นอนครับ อาจจะคนละสไตล์คนละ character แต่ว่าดีสู้ได้แน่นอนครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าในเรื่องการตัดเสียงรบกวนล่ะ Active Noise Cancellation ก็ดีสู้กับตัว flagship ดีๆ ดังๆ หลายๆค่ายได้ครับ คือไม่แพ้แน่นอนอ่ะ ชนะไม่ชนะไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เทียบกัน แต่ว่าจริงๆ แอบเทียบด้วยแหละกับตัวที่พงใช้อยู่นะ ก็ดีสู้ได้แน่นอนครับ อันนี้พูดไว้เลยนะ ทีนี้เรามาดูตัวแอปพลิเคชันกันต่อครับ อ่า เมื่อกี้เราไปยุ่งที่ Sound Quality กับ Effect ไปแล้วเนาะ เรามาดู Earbuds Control บ้างดีกว่านะครับ อันนี้มีหลายอย่างให้ลองดูนะ ตัว Media Control เนี่ย อันเนี้ยก็คือเราสามารถกดที่หูฟังปกติได้นะครับ กด หนึ่ง ครั้ง Play Pause นะครับ กด สอง ครั้งสำหรับเปลี่ยนเพลงนะครับ กด สาม ครั้งย้อนกลับมาเพลงก่อนหน้านะครับ แล้วก็การ swipe up swipe down เนี่ยก็เป็นการเพิ่มลดระดับเสียงหรือว่า volume up volume down นั่นเองครับ อันนี้ก็บอกเอาไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ก็คือบางทีเราอาจจะอ่ะไม่สบายเจ็บคอไม่อยากพูดนะ หรือว่าบางทีอาจจะอยู่บนเครื่องบินนะครับ แล้วก็เป็นเวลาที่หลายๆคนนอน เดินทางด้วยรถทัวร์รถไฟหลายๆคนนอนอยู่ ไม่มั่นใจว่าเราจะพูดดังไปไหม อาจจะรบกวนคนข้างๆครับ ก็สามารถใช้การกดที่ตัวก้านหูฟังได้เหมือนกัน แล้วผมจะกระซิบทำไมเนี่ย ทุกคนไม่ได้อยู่ข้างๆ ไม่ได้นอนอยู่ข้างๆพงนะ โอเคครับ เราสามารถจัดการแบบนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากกดแล้วก็แบบเป็นการแช่ค้างไว้อะเราสามารถเลือกคำสั่งได้ครับ เป็นการปรับตัว noise cancelling นะครับ หรือว่าเป็นการใช้ Bixby ถ้าใครใช้ Bixby อยู่ก็เรียกใช้ได้ครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดใช้ Spotify กับตัว Mindfulness ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าฝึกลมหายใจหรือเวลาที่เราเหนื่อยๆอะไรเงี้ยหูฟังตัวนี้ก็มีฟังก์ชันพวกนี้ที่จะเข้ามาช่วยเรื่องการหายใจให้เราแบบว่าสงบลงได้ด้วยอ่าทีนี้นี่นะครับเห็นไหมสามารถที่จะกดเพื่ออ่ะ reject call answer call ได้นะครับ decline call ก็ทำได้นะ ทีนี้ตรงนี้อ่าตัวไฟหูฟังเราสามารถปรับได้นะครับ blinking นะครับ fade in fade out เนาะแล้วก็เป็น steady นะครับ แต่ว่าตัวพงเองเนี่ยก็เปิดเป็น steady ไว้ แต่พงเนี่ยไม่ได้เปิดหรอกนะ คือพงกดปิดเอาไว้นะ ถ้าเกิดอยากจะเปิดเนี่ยก็ต้องไปบีบค้างเอาไว้นะ ก็จะเป็นการบังคับให้ตัวหูฟังเนี่ยมันมีไฟติดค้างตลอดเวลาด้วยเนาะอ่ะ earbud setting เนี่ยอ่ะอันนี้เราเข้ามาเนี่ยเราจะเจอ voice control นะครับ อันนี้บอกไว้เลยใครอยากใช้ Bixby สามารถใช้ด้วยได้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับรองรับภาษาอังกฤษกับตัวภาษาเกาหลีแค่ สอง ภาษานะ ภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆ ยังไม่รองรับนะครับ ก็เป็นเหตุผลให้เราเนี่ยต้องเรียนรู้คำสั่งไปด้วยนะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมบอกครับ อันนี้แท็บเข้ามาไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าคำว่า music เนี่ยก็จะมี play music stop music next song previous song นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดเราดูวิดีโอก็ต้องใช้ play กับ stop music นะครับ ไม่สามารถใช้แบบว่า play movie play uh, YouTube อะไรพวกนี้ได้นะ แล้วมี volume up volume down นะครับ รวมถึง answer call reject call อย่างที่ผมบอกครับ มันสั่งงานได้ค่อนข้างครบถ้วนทีเดียวนะ อ่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อย่างที่ผมบอกอะ่ะ มันทำให้ประสบการณ์การใช้งานดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราเด้งออกมาเนี่ยมี in ear detect นะครับ อ่า ก็แล้วแต่นะว่าใครจะเข้ามา setting อะไร มันไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็คือเวลาถอดเวลาใส่เนี่ย อย่าให้มีเดียที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันหยุดไหม แล้วก็เล่นต่อเนื่องไหมเวลาที่เราใส่กลับเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้แล้วแต่คนชอบนะ read notification ทำได้ด้วยนะครับ เลือกเปิดปิดเป็น ไลน์ App ได้ด้วยดีป่ะ นี่ อ่า อย่างเนียน อย่างดีนะ แล้วก็อืมอ่ะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม มี game mode ด้วยนะครับ ช่วยเรื่อง latency นะ ให้มันเป็นแบบ low latency low latency อะไรก็ว่าไปแล้วแต่คนเรียก แต่ว่ามันก็มี game mode ให้ปรับใช้ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจว่าฟีเจอร์มันครบครันจริงๆ แล้วก็ใช้ได้ดีทุกอันด้วย ถ้าเกิดว่าเราเข้ามา setting นะครับ แล้วเข้ามาที่ setting ของตัวหูฟังในหน้า Bluetooth เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีอะไรให้ปรับอีกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ Auto Switch อันนี้สามารถ Auto Switch สำหรับการเชื่อมต่อได้สอง device ด้วย อย่างที่ผมบอกครับ ฟีเจอร์มันครบจริงๆอะนะ บางคนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูตรงนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่ามันเชื่อมต่อสอง device แล้วก็ Auto Switch ได้พร้อมกันด้วยอ่า แล้วก็อ่ะ noise control นะครับ ก็คือพวก ambient sound อะไรเงี้ยมาเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็มีอะไรให้เล่นอีกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ทั้งหมดนี่เป็นประสบการณ์ที่เราได้จากตัวแอปพลิเคชันนะครับที่อยู่ในตัว Android นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าใช้ Android แบรนด์อื่นก็ต้องไปลงแอปพลิเคชันเพิ่ม ใน iOS ก็ไม่มีแอปพลิเคชันก็จะเข้ามาตั้งค่าหรือเล่นอะไรพวกนี้ไม่ได้ครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยประสบการณ์เนี่ยอ่ะถ้าผมพูดจริงๆนะ ถ้าตัดเรื่องการใช้แอปพลิเคชันออกไปเนี่ยราคา เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทหรือ เก้าสิบ บาทเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่า พอมีแอปเข้ามาเนี่ยปรับอย่างอื่นได้เก่งขึ้นอย่างเงี้ย ผมคิดว่าราคาเนี้ยมันคุ้มสุดๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอ่ะยิ่งได้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนซื้อ โฟร์ หก เนี่ยยิ่งคุ้มเลย อันเนี้ยมีเพื่อนๆเข้ามาถามพงหลายคนเลย เฮ้ยเอาดีไหม มันแบบลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบสั่ง โฟร์ หก ไปแล้วอ่ะ พงก็บอกทุกคนครับซื้อเถอะนะ ยกเว้นมีหูฟังตัวเก่าที่เพิ่งซื้อมาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีซื้อเถอะมันดีจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นคำตอบให้ทุกคนได้แล้วว่าผมคิดยังไงกับตัวหูฟังตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยจะซื้อไม่ซื้อชอบไม่ชอบอันนั้นอีกเรื่องนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ข้อมูลกลับไปนะครับ ว่าหูฟังตัวนี้ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง ดียังไงบ้างนะครับ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะชอบไม่ชอบหรือว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้แล้วแต่ครับ ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนที่รสนิยมแต่ละคนหรือความชอบแต่ละคนความต้องการของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์นี้พงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้พงหน่อยนะครับ หรือว่ามาพูดคุยกับพงด้านล่างก็ได้ครับ ยังไงวิดีโอนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ